เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ History is Knowledge ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์ ช่อง kanalab สวัสดีครับ ตอนเจ้าพระยาบดินทร์เดชา เจ้าพระยาแห่งกรุงสยาม ขุนศึกคู่พระทัย ผู้เป็นต้นตระกูลสิงหเสนี ซึ่งเจ้าพระยาบดินทร์เดชา มีนามเดิมว่าสิงห์ เป็นบุตรของเจ้าพระยาไพราชา หรือปิ่น กับท่านผู้หญิงฟัก หรือท่านผู้หญิงนิ่มนวล ซึ่งเจ้าพระยาบดินทร์เดชาที่สมุหานายกผู้นี้ เกิดเมื่อวันที่สองมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบแปด ได้เป็นจมื่นเสมอใจราช หัวหมื่นมหาดเล็ก ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง โดยเมื่อครั้งยังเป็นนายสิงห์ มีอายุได้ สิบหก ปี ได้ถวายตัวเข้าเป็นมหาดเล็ก ในเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสระสุนทร ซึ่งต่อมาคือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง และเมื่อพระองค์ได้ทรงอุปราชาภิเษกขึ้นแล้ว จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายสิงห์ผู้นี้มียศเป็นนายนรินทิเบศร จนต่อเนื่องมาในรัชกาลที่สอง จึงได้ไปรับราชการอยู่ที่วังหน้า เป็นพระยาเกษตรรักษา และในรัชสมัยแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม จึงได้เป็นพระยาราชสุภาวดี ไปราชการทัพปราบกบฏเวียงจันทร์ในช่วงแรก มีความชอบ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เป็นเจ้าพระยาราชสุภาวดี ครั้นเจ้าพระยาภัยภูธรได้ถึงแก่อสัญกรรมลง จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ว่าที่สมุหานายกด้วย ต่อมาจึงได้มีความชอบเมื่อปราบกบฏเวียงจันทร์ในช่วงหลังได้อีก จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เป็นเจ้าพระยาบดินทร์เดชาที่สมุหานายก ได้เป็นแม่ทัพรบยวน จนได้ประเทศกัมพูชากลับมาเป็นประเทศราชต่อสยามอีก เหมือนดังในช่วงรัชสมัยแผ่นดินของรัชกาลที่หนึ่ง และในด้านครอบครัว จากหนังสือเรื่องลำดับเสนาบดีของเจ้าพระยาธิพากรวงศ์กล่าวไว้ว่า เจ้าพระยาบดินทร์เดชาที่สมุหานายกผู้นี้ เป็นผู้มีบุตรหลานชายหญิงมาก โดยท่านมีบุตรธิดาทั้งสิ้นถึง ยี่สิบสาม ท่าน ยกตัวอย่างเช่น เจ้าพระยามุขมนตรี หรือเกต เจ้าพระยายมราช หรือแก้ว เป็นต้น และสุดท้ายนี้ เจ้าพระยาบดินทร์เดชา ขุนศึกคู่พระทัย ผู้เกิดตั้งแต่ในสมัยกรุงธนบุรี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบแปด ผู้นี้ มีข้อมูลจากสำเนาหิรัญบัตรว่าด้วยสำเนาแต่งตั้ง เจ้าพระยากำแหงสงคราม ขึ้นเป็นเจ้าพระยายมราช ระบุไว้ตอนหนึ่งว่า ท่านได้ถึงแก่อสัญกรรมลง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง สิริรวมอายุได้ เจ็ดสิบสาม ปี ห้า เดือน ยี่สิบเอ็ด วัน และเจ้าพระยาบดินทร์เดชา หรือสิงห์สิงหาเสนี คือต้นสายแห่งตระกูลสิงหาเสนี นั่นเอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง kanalab กดกระดิ่งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ